มันไม่ได้กินเลยไง
เฮ้ย ฝั่งนี้ไม่ได้กินเหรอ โอ้ให้มันตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่ยอมปล่อยเหรอ
ป้อนนมปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ ป้อนนมปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ ป้อนนมปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ ป้อนนมปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ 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 ป้อนนมปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ ป้อนนมปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ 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 ป้อนลงปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ ป้อนนมปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ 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 ป้อนนมปลาคาร์ฟได้นะคะปลาคาร์ฟดูดนมจากขวดถ่ายรูปได้ค่ะ